สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับวันนี้มาหนองคายครับพี่น้องครับ มาหนองคายครับ มาเช็ครถครับพี่น้อง นี่ครับ มาเช็ครถครับ อยู่จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง บริษัทอีซูซุครับ นี่ครับ นี่ครับมาเช็คก็เดียวครับ บริษัทอีซูซุเนี่ยครับ นี่ครับ บริษัทอีซูซุครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งครับพี่น้องเนี่ย แต่อยู่เฮียนก็ซื้อไปแล้วสามใบครับ <laughs> หวังจะเอารางวัลที่หนึ่งครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ผมนั่งอยู่ศูนย์ครับ อยู่ศูนย์รถอีซูซุครับพี่น้อง อยู่ศูนย์อีซูซุครับ มาเช็ครถครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้องจะน้อยก็กลับแล้วครับพี่น้องครับ ปฏิเขาไปทางไปซื้อแหนมเนืองครับ แหนมเนืองครับ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อแหนมเนืองครับ สิพาพวกแม่ย่าแม่ญิงไปซื้อครับ กับพี่น้องฟังเล่าครับ เดี๋ยวซุ่มเบิ่งครับ เดี๋ยว ไปย่างรอเบิ่งครับพี่น้องครับ ยิ่งไปซื้อแหนมเนืองอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง แถวนั้นเป็น พี่น้องทางลาวครับ เป็นหมู่บ้านหยังยังบ่ฮู้ครับอำเภอหยังก็บ่ฮู้ครับ <laughs> เคยข้ามไปเที่ยครับพี่น้องครับ แถวนี้คือจังหวัดหนองคายครับ นี่ตลาดอาหารครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องครับ ย่างเบิ่งครับ นี่ก็เป็นวัง ออกกำลังกายครับ ยามแลงก็มานั่งพักผ่อนครับ ตามริมโขงครับ รับแสงแดดแสงลมครับ ตอนยามแลงครับเย็นๆครับ ตอนนี้ยามเย็นครับ <laughs> เมื่อเย็นร้อนอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจากนี้ไปก็ เห็นสะพานไทยลาวครับ ครับสะพานไทยลาว เห็นรถแล่นไปมาหากันอยู่ครับพี่น้อง สะพานข้ามโขงครับ ท่า หนองคายไปเวียงจันทน์ครับ ทางลงครับ ทางลงฝั่งโขงครับพี่น้อง ทางลงไปน้ำครับ ยังอยู่ริมโขงผู้เดียวครับพี่น้องครับ ผู้หญิงก็ไป ซื้อแหนมเนืองครับ นำมาท่านครับพี่น้องครับ <laughs> จะไปทางไหน ผมก็เลยยัง ริมโขงผู้เดียวครับ พี่น้องฟังทางลาวครับ ทางนี้ก็คือพี่น้องฟังไทยครับ <laughs> ไทยกับลาวก็เป็นพี่น้องกันครับ ไปมาหาสู่กันครับ เดี๋ยวนี้ ยังไม่ทันเปิดครับ ยังไม่ทันเปิดไปหากันครับ เดี๋ยวนี้ช่วงโควิดอยู่ครับ แล้วนี่ก็ว่างนั่งพักผ่อนกันยามแลงครับ อากาศเย็นๆครับ นี่ครับ วังนั่งเล่นครับ วังนั่งเหลี่ยมวัง ชมวิวครับ ไปชมวิวครับจุดชมวิวครับ เบิ่งประเทศลาวครับพี่น้อง โอ้ คือสำเนียงเมื่อยเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับจุดชมวิวครับ มาสำเนียงกับเมื่อยครับพี่น้อง จุดเบิ่งประเทศลาวครับ <laughs> นี่ครับ ก็สูงอยู่พี่น้องครับ ถามเพิ่นว่าจุดเบิ่ง ประเทศลาว กับผมยางขึ้นมากับเมื่อยครับ นี่ครับ ครับนี่ก็เสียวแล้วครับพี่น้อง <laughs> มาผู้เดียวครับ อัน มียิงสองคนกะ ไปใส่บุหูครับไปซื้อแหนมเลี้ยงใส่ น้ำก้นก็ไม่เห็นครับพี่น้อง น้ำก้น จักยางไปทางไหน ก็เลยได้ขึ้นมาผู้เดียวครับพี่น้องครับ เอาพาพี่พาน้องบ้างนี่ครับ นี่ครับ ทางนี้คือจังหวัดหนองคายครับ จุดนี้ขึ้นเบิ้ง ทิวทัศน์ครับ นี่ งามมากเป็นสปริงครับพี่น้องครับ นุ่มครับ ข้างบนนี่เป็นสปริงครับ เดี๋ยวก็มีผืน ผ้าเป็นหญ้าครับ นี่ครับข้างบนครับ เบิ่งรอบๆครับพี่น้องครับ ไปครับลงไปครับไปไหน เอาลงไปแล้วครับพี่น้อง ครับ อย่าลงมาแล้วครับ ครับ เดี๋ยวผมลงมาข้างล่างแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ สุเบิ้งครับ
ป้านี่ซื้ออันนี้ 300
พี่น้องครับ เสียกลับบ้านครับพี่น้อง
ซื้ออันนี้ 300
หาเที่ยวเราโค้งเหรอ แม่ยิ่งมาแล้วครับเนี่ยซุ้มแม่ยิ่งเนี่ย
300 เท่าไรวะ 370กว่าของป้า ไปที่นี่
มาแล้วครับ
กับอันนั้นอีกก็ 200
กลับแล้วกลับแล้วซื้อของครบแล้ว
บัดนี้สิครับครับบัดนี้
เป็น500เป็น 600ด้วยกัน
ไปครับ พาเบื้องหนองคายเลยครับเนี่ย เอาพาเบื้องหนองคายเลยครับ
ว่าปิดคลิปแล้ว
ว่ายางน้ำฟางโขง บัดนี้กลับบ้าน พาจังหวัดเลยครับเนี่ย พากลางเลยครับ
ใช่ไหมบางอย่างกล่องที่ตะกี้ ไม่ แต่เด็กใหม่อย่าง
ถนนใหญ่
เอาถนนไปบ้านแล้ว
เมืองหนองคาย
เที่ยว
วัดท่านเนี่ยเฮามาในหอดวัดเจ้าคูตัวนี้ หรือว่าวัดเจ้าคู
กำลังจะออกหนองคายครับพี่น้องครับ
วัดแก้วกูวุ้น
โอ้ท่านได้ฮอด
ไหนหอด
เฮา
ดอกเจ้าน้องก็ปิดละตอนนี้
ตัดออกเลย ก็ว่ายุอย่างว่าปิดคลิปแล้วคือยังโฆษณาบอกเลย
ซื้อของ
มีบ้านสามัคคี ของบ้านสามัคคีใช่ อะไรเอ่ย ก็ซื้อแหนมเนือง อ่า แหนมเนือง ของ
ครับพี่น้องครับ สามารถฮอด ปั๊มน้ำมันออกจากหนองคายครับพี่น้องครับนี่ครับ ปิดคลิปครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเรียกกำลังใจเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ดีมากเป็นแฟนกันซะจะได้สมเหตุสม